สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดู iPhone 2 รุ่นกันเหมือนเดิมนะครับ รุ่นแรกจะเป็น iPhone 11 Pro นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ผมจะนำมาให้กับทุกท่านได้ดูกันวันนี้ก็คือ iPhone 8 Plus นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับ iPhone 12 ก็ใกล้ที่จะเปิดตัวเต็มทีนะครับ iPhone ทุกรุ่นแน่นอนว่าจะมีการปรับลดราคาลงมานะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นนะครับก็จะลดราคาไม่เท่ากัน ยังไงแล้วผมจะนำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับราคา iPhone ทุกรุ่น แต่ว่าวันนี้เรามาดูโปรการลดราคาของ iPhone 11 Pro กันก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆ รวมไปถึง iPhone 8 Plus นะครับ iPhone รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่หลายท่านสอบถามราคากันเข้ามาเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาล่าสุดสำหรับคลิปนี้ว่า iPhone 8 Plus มีราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าผมจะเอาทั้งราคาเครื่องเปล่านะครับ รวมไปถึงราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านได้ดูเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการสั่งซื้อทั้ง iPhone 11 Pro นะครับ แล้วก็ iPhone 8 Plus บอกเลยว่าน่าสนใจทั้ง 2 รุ่นนะครับ โดยเฉพาะ iPhone 11 Pro นะครับ มีการลดราคาลงมาเยอะมากๆ เดี๋ยวมาติดตามด้วยกันในคลิปนี้นะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็มีความแตกต่างกันในหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของขนาดนะครับ iPhone 11 Pro จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าจะมีส่วนที่แสดงผลหรือว่าขนาดหน้าจออยู่ที่ประมาณ 5.5 นิ้วเท่านั้น ในขณะที่ iPhone 11 Pro นะครับ ก็จะมีขนาดที่เท่ากันเลยกับ iPhone 10 iPhone XS นะครับ หน้าจอการแสดงผลก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.8 นิ้ว ซึ่งราคาเปิดตัวก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro ก็ประมาณ 35,900 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ถึงปี ราคาก็ถือว่าลดลงมาเยอะพอสมควรสำหรับชิปเซตการประมวลผลของทั้ง 2 รุ่นนะครับ iPhone 8 Plus เป็นชิป Apple A11 Bionic นะครับ ส่วนทางด้าน iPhone 11 Pro จะเป็นชิป Apple A13 Bionic ซึ่งก็แน่นอนว่าทางด้าน iPhone 11 Pro นะครับ ความแรงหรือว่าในเรื่องของชนิดของหน้าจอต่างๆ รวมไปถึงรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็จะดีกว่าทางด้าน iPhone 8 Plus อยู่พอสมควรนะครับ นี่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดนะครับสำหรับข้อมูลการเปรียบเทียบของ iPhone 8 Plus แล้วก็ iPhone 11 Pro ท่านสามารถไปดูได้นะครับในคลิปจากช่องของเราผมได้ทำการเปรียบเทียบไว้แล้ว เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเน้นดูในเรื่องของการลดราคาของ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่านะครับของ iPhone ทั้ง 2 รุ่น เริ่มดูกันที่เว็บไซต์ Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 35,900 บาท ก็ลดราคาให้นิดหน่อยนะครับเหลือ 13,400 บาทนะครับในส่วนของการชำระเงินก็ผ่อนได้นะครับผ่อน 0% สูงสุด 10 เดือน จ่ายเพียงเดือนละ 3,340 บาทต่อเดือนนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของ iPhone 11 Pro ได้แล้ว หรือว่าท่านจะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับรวมไปถึงการโอนการจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้เช่นเดียวกันสำหรับความจุมีให้เลือกกันครบทุกความจุนะครับแน่นอนว่าสินค้าเป็นของแท้ 100% เราสั่งซื้อผ่าน Lazada นะครับสามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน เหตุผลการเปลี่ยนคืนก็เป็นไปตามที่ Lazada เขากำหนดนะครับมีประกันของศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเต็ม เราซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรเอาเข้าซ่อม หรือว่าเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยสำหรับการซื้อ iPhone ผ่านทางด้านเว็บไซต์ Lazada นะครับส่วนทางด้าน iPhone 8 Plus นะครับสำหรับเว็บไซต์ Lazada เหมือนกันเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็มนะครับจากราคาปกติ 21,900 บาท ลดราคาเหลือ 16,990 บาทนะครับนี่เป็นความจุ 128 กิกตอนนี้ความจุ 64 กิกจะไม่มีจัดจำหน่ายนะครับสำหรับเว็บไซต์ Lazada ถ้ามีก็จะเป็นในส่วนของเครื่องนอกนะครับหรือว่าเครื่อง Refurbish ถ้าเครื่องแท้ศูนย์ไทยจะขายเฉพาะความจุ 128 กิกนะครับในส่วนของการเก็บเงินนะครับเราสั่งไปแล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับหรือว่าเราอยากจะโอนอยากจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้เช่นเดียวกันเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 15 วันนะครับมีประกันของศูนย์ให้ 1 ปีเต็มสำหรับคนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone 11 Pro หรือว่า iPhone 8 Plus นะครับจาก Lazada เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปดูกันต่อเลยที่เว็บไซต์ที่ 2 หรือว่าแอปที่ 2 นะครับสำหรับเว็บไซต์ Shopee สำหรับ iPhone 11 Pro มีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 256 กิกนะครับแน่นอนว่าเป็นเครื่องใหม่แท้นะครับประกันศูนย์ไทย แล้วก็ยังสามารถผ่อน 0% ได้ด้วย จากราคาปกติ 35,900 บาทนะครับลดเหลือ 27,500 บาทเท่านั้นสำหรับความจุ 64 กิกนะครับการชำระเงินเราก็สามารถจ่ายแบบปกตินะครับก็คือการโอนการเก็บปลายทาง หรือว่าจะผ่อน 0% ผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้เหมือนกันยังไงแล้วท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับ iPhone 11 Pro ความจุ 64 กิก 27,500 บาทจาก Shopee นะครับส่วน iPhone 8 Plus ก็ลดราคาให้เหมือนกันนะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็มจากราคาปกติ 21,900 บาทนะครับลดเหลือ 16,790 บาทสำหรับความจุ 128 กิกนะครับแล้วก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยยังไงแล้วท่านเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรถ้าอยากจะซื้อไปอ่านรีวิวจากทางร้านก่อนก็ได้จะแชทสอบถามกับทางร้านโดยตรงก็ได้นะครับสำหรับราคานี้ 16,790 บาทต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่ดีงามมากๆนะครับได้ความจุถึง 128 กิกราคาก็ถูกนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ iPhone 8 Plus เป็นของร้าน JD Central จากราคาปกติ 21,900 บาทนะครับลดเหลือ 17,800 บาท นี่เป็นความจุ 128 กิก ท่านใดที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนว่าสินค้าเป็นของแท้ เครื่องศูนย์ไทยนะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วัน ถ้าท่านมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดของ iPhone 11 Pro นะครับที่สามารถซื้อได้ในราคาประมาณ 27,000 เท่านั้นนะครับรวมไปถึง iPhone 8 plus ความจุ 128 กิกนะครับซื้อได้ในราคา 16,000 บาทนะครับท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่น แน่นอนว่ามีการปรับลดราคาที่น่าสนใจพอสมควรนะครับไปดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่มีการลดราคาให้ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro ราคาเครื่องเปล่าก็มีการลดราคานะครับจาก 35,900 ก็ลดเหลือ 30,900 บาทเท่านั้น ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับมีให้เลือกกันหลายแบบเลยนะครับ แบบแรกเป็นโปร AIS Hot Deal แบบเปิดเบอร์ใหม่ สามารถซื้อได้ในราคา 15,700 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนโปร AIS Hot Deal แบบธรรมดา ซื้อได้ราคา 15,700 แล้วก็โปร AIS Best Buy นะครับไม่ติดสัญญาซื้อได้ราคา 29,900 บาท ก็คือราคาเครื่องเปล่านะครับสำหรับลูกค้า One to Call ซื้อได้ราคานี้เลย ส่วนลูกค้าทั่วไปนะครับซื้อได้ในราคา 30,900 บาท ซึ่งรายละเอียดของโปรถ้าเราจะซื้อนะครับ iPhone 11 Pro ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ จะมีจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 11,770 บาทนะครับสำหรับการซื้อเครื่องราคา 15,700 ถ้าท่านซื้อราคา 17,700 ก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า 9,630 บาทนะครับแล้วก็ถ้าซื้อในราคา 19,700 ก็จ่ายค่าบริการล่วงหน้า 8,025 บาท เงื่อนไขการซื้อก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ ส่วนทางด้าน iPhone 8 Plus นะครับของค่าย AIS เช่นเดียวกัน รุ่นนี้ใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้นนะครับ ต้องใช้จนครบสัญญาก็คือ 12 เดือน เราถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้นะครับ แล้วก็เครื่องก็จะปลดล็อกให้เราสามารถใส่ได้ทุกซิม เมื่อเราใช้งานจนครบ 12 เดือนสำหรับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 18,400 บาทนะครับ ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้น 6,900 บาทสำหรับโปร AIS Hot Deal ทั้งเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็แบบธรรมดานะครับ ส่วนโปร AIS Best Buy แบบติดสัญญา 12 เดือนนะครับ ซื้อได้ราคา 9,900 บาทเท่านั้น แล้วก็แบบไม่ติดสัญญาซื้อได้ราคา 17,200 บาทนะครับ ลูกค้าทั่วไปก็ซื้อได้ในราคา 18,400 สำหรับรายละเอียดของโปรนะครับ ถ้าเราจะซื้อโปร AIS Hot Deal ราคา 6,900 บาท ก็จะมีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าประมาณ 8,955 บาทนะครับ ถ้าซื้อราคา 8,400 ก็มีค่าบริการล่วงหน้า 6,400 แล้วก็ถ้าเราซื้อราคา 9,900 นะครับ ก็มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 5,800 บาทนะครับ ลูกค้าทั่วไปผ่อนชำระก็ราคา 18,400 บาท รายละเอียดโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถไปติดต่อสอบถาม หรือว่าจะไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ AIS Shop หรือว่า Television Shop ใกล้บ้านท่านทั้ง iPhone 11 Pro นะครับ รวมไปถึง iPhone 8 Plus นะครับ ไปดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 นะครับ เป็นของค่าย dtac สำหรับ iPhone 11 Pro ความจุ 64 กิก มีให้เลือกกัน 2 สีนะครับ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น 19,700 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้นะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 19,700 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 6,000 บาทนะครับ ตรงกลางเป็นโปร 1,099 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 21,700 นะครับ จ่ายล่วงหน้า 4,000 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 23,700 บาทนะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 บาทเท่านั้น ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ นี่เป็นโปรแบบปกตินะครับ ส่วนอีกโปรหนึ่งสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าแบบ Blue Member ของทาง dtac นะครับ สามารถซื้อ iPhone 11 Pro ได้ที่ราคา 19,700 บาทเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะจ่ายค่าบริการล่วงหน้าเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถามว่าโปรนี้ใครที่ใช้งานได้ก็คือคนที่ใช้อินเทอร์เน็ต dtac อยู่แล้วนะครับ ที่มีอายุการใช้งานตั้งแต่ 12 เดือนขึ้นไป ก็สามารถไปรับสิทธิพิเศษนี้ได้นะครับ รายละเอียดก็เป็นตามตารางอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ท่านเลือกโปรไหนก็จ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นทุกความจุนะครับ ส่วน iPhone 8 Plus ของค่าย dtac นะครับ เราสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 10,400 บาท ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 18,400 นะครับ รุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรมี 3 โปรนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 10,400 นะครับ จ่ายล่วงหน้า 1,000 บาทเท่านั้น ตรงกลางเป็นโปร 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 12,400 จ่ายล่วงหน้า 500 นะครับ แล้วก็โปร 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 13,400 บาท จ่ายล่วงหน้า 500 นะครับ ท่านชอบโปรไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ dtac Shop นะครับ หรือว่าศูนย์ dtac ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 8 Plus จะไม่มีจัดจำหน่ายแล้ว เหลือเฉพาะ iPhone 11 Pro นะครับ มีขายกันครบทุกความจุ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 33,900 บาทนะครับ ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ราคา 27,000 บาท ซึ่งจะมีรายละเอียดของโปรประมาณนี้นะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 27,000 จ่ายล่วงหน้า 6,200 บาท มีสัญญา 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทรก็ให้เรามาโทรทั้งหมด 1,200 นาที โปร 1,099 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 22,700 บาทนะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 4,200 สำหรับสัญญาก็มี 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นไม่ลด speed เลยที่ความเร็วสูงสุด 300 เมก ส่วนค่าโทรก็ 650 นาที แล้วก็โปร 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 24,700 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 นะครับ มีสัญญา 12 เดือนเช่นเดียวกัน อินเทอร์เน็ตของโปรนี้ให้มา 30 กิกนะครับที่ความเร็วสูงสุด 300 เมก ส่วนค่าโทรก็ 250 นาที ท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ทรูทุกสาขา โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone 11 Pro นะครับ แล้วก็ iPhone 8 Plus ทั้งเครื่องเปล่า แล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับ เป็นราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 14 กันยายน ปี 2563 ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ